กินไปกินลากินไป อยู่ละ เออ มันกี่เบาแล้วมัน มันกินยัง เอา เอาเอา อ่ะ นั่งกินอยู่นี่ละมันคือมันเว้น อ่ะ เหนียวมันมาฝากเนี่ย เออ ต่างยังกูกินหลายอุบาทเพื่อ กินหลายโพดสร้างก็ได้ ยังเป็นยังเนี่ยเว้ย ตรงนี้มันกินมาเลยใต้บาทกินหลายหลาย โอ้ คัก ตายแล้ว กินได้สมือสมือเอา เอาเอา งานตดอีกตั้งหากโอ้ยเนาะ ตดอีกตั้งหากมาเนี่ยสร้างมาเนี่ยเออตาย เหม็นหายเลย เอาเอาลูกเอา เอาได้เนี่ย เอาเออเอาเออเอากิน เออเอา เออเอา นั่นเอา โอ้ เอา กินบัดเนี่ย โอ้ยตาย เหม็นบัดเนี่ยตดใส่พอบัดเนี่ยเอา โอ้ยเอาเอากินแล้วเอา โอ้ยไปดอก พอไม่กินตดใส่พอบัดเนี่ยแม่โอ้ยตายตายเศร้าเศร้า ไปลูกไป โอ้เงืด ตดที่ตั้งหากบัดเนี่ย โอ้ยเหม็นชิบหายเลย นี่เนาะ เงืดไหลสั่งตดเนี่ยฮะ ไอ้ลูก ด่า สั่งตด นี่ละ เนี่ยมดมองจีเบ้าปะเนี่ยตดใส่พอปะเนี่ยเอามันยังนั่นมันก็จะกินอีกปะเนี่ยเอา เออ เงืดไหล เอา หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วของอีหลาไป หมดแล้ว อ๋อเนาะ ยังเป็นยังเว้ยเพิ่งนี่ เฮ้ยต้องสร้างมันอุ้ย ขนาด อย่าเหี่ยวใส่พอแล้วลูกเอ้ย โอ้ยเนาะทั้ง หดไฟวะเนี่ย ตาย งึดไหล อืมหมดมองจีเบาบ่เนี่ยเอาเอา นั่นเอายังอีกบ่เนี่ย เออเดี๋ยวไปให้กินลูกไป อ๋อ อืมเอาครับแล้วบัดนี้เอา มันยังอีกบัดนี้มันคือหลายตัวแต่ละ โอ้ยตายเออเดี๋ยวไปให้กินลูกเจ้าเปล่า เนาะอืม โอ้ยลูกสาวหลาก็ได้เนาะ กินข้าวกินแน่ เอา ไปก็ดอก